สวัสดีค่ะ ชื่อฟ้านะคะ อายุ 29 ปีค่ะ น้ำหนัก 54 ค่ะ ส่วนสูง 162 ค่ะ ใช้ซิลิโคนโมติว่าซิลค่ะ 400 ซีซีค่ะ ทำกับคุณหมอจ้ำค่ะ คุณหมอบอกว่าเคสเราต้องยกกระชับนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างคล้อยอะค่ะ แต่ก็เลยบอกว่าขอมายกกระชับดีกว่าค่ะ ลองทำดูก่อน ตอนนี้ก็คือหน้าอกมันเหมือนคนยกกระชับเลยอะค่ะ ทรงมันตั้งเต้าดีค่ะ แล้วก็สวยด้วยค่ะ ตอนนี้ก็ทำได้ 14 วันแล้วค่ะ หน้าอกก็เริ่มเข้าที่แล้วค่ะ แล้วก็รู้สึกว่ามันนิ่มขึ้น แล้วก็ชอบตรงที่ว่าทรงสวยค่ะ แล้วก็ไม่มีความรู้สึกเจ็บเลยค่ะ ตอบโจทย์เลยค่ะ ไม่ผิดหวังเลยค่ะ ชอบค่ะ ให้เต็ม 10 เลยค่ะ ค่ะแนะนำเพื่อนๆนะคะที่อยากทำหน้าอกนะคะสำหรับคนที่มีหน้าอกค่อนข้างคล้อยเหมือนอย่างเรานะคะ แนะนำให้มาทำที่นี่ได้เลยค่ะ คือทรงออกมาถูกใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็ทุกคนน่ารัก คุณหมอก็ใจดีค่ะ ให้คำปรึกษาดีมากค่ะ มากันเยอะๆนะคะ